อืม อืมอืม
อะไรแหละพ่อพ่อศิวะเหรอ
นี่ทำให้พ่อกับแม่ค่ะ
ใช่แหละ
ค่ะ สื่อกรรม
พ่อพ่อพ่ออะไรแม่แม่แม่กวนอิมเหรอ หรือว่าพ่อศิวะ
ปู่ฤาษีค่ะ
ไม่ใช่ค่ะ
แม่บอกไปที่แล้ววันนั้นอ่ะปู่ฤาษีใช่ไหม
อ๋อพ่อแม่
นี่นี่ขอขมาใครลูก
ที่ว่าที่ว่าเทวดาบอกพูด
เอาหน้ากากออกเลย ผมรู้เรื่อง เบอร์ไปแล้ว
ใบบอกแค่ว่าใบสีผู้หนึ่ง
ใบสีคู่หนึ่งคือใบสีขอขมาขอมาปู่ฤาษีไงแล้วก็อะไรอีกของแม่ที่แม่มีองค์อะไรน่ะ
ของของแม่องค์พระแม่อุอุมากาลีค่ะ
เออ
อุมากาลี
ค่ะ ค่ะ
และใครอีก
พ่อพระยาน
สององค์เนี่ยกุมากาลีเหรออุมากาลีแล้วมันมีอีกองค์หนึ่งไม่ใช่เหรอ
ใช่มีอีกองค์หนึ่งค่ะ
พระแม่กวนอิมค่ะพระแม่
พระแม่กวนอิมค่ะ
พระแม่กวนอิมเหรอ อ่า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 สาธุ อ่าเธอ จับไว้อ่ะ บอกชื่อนามสกุลแล้วพูดไปเลย
ข้าพเจ้าชื่อนางมาตาแจ้งศรีค่ะ
ตกลงเธอขอขมา แม่อุมา แม่กาลีแม่กวนอิมใช่ไหม ด้วยเหตุผลอะไรว่าขอขมานั่นน่ะ
ด้วยเหตุผลที่
ฮะ
ไม่ไม่ ไม่เชื่อท่านนะคะ
ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อท่านค่ะ
ไม่เชื่อท่านอาอาแม่มาเลยสิ ถ้าแม่ อุมาแม่กาลีจะแม่กวนอิม รับทราบแล้วเสด็จมาด้วยเถินอาขอเชิญมาหน่อย อ่าพระแม่มาหน่อยเสด็จมา จะได้รับทราบรับรู้จะอบรมสั่งสอนลูกศิษย์ลูกหายังไงบ้างอ่า อ่าจะได้บอกกล่าวกัน อ่าอ่า พุทธังมาธัมมังเอาอาสนะมาหน่อยเด้แต่เอกอะไร พุทธังมาธัมมังมาสังฆังมาเอา สิ่งศักดิ์สิทธิ์มาแล้ว เอาเอากำยานมีแบบกำยานไอ้ไอ้อันนี้อันนี้ อ้อมไป อาขอเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์เสด็จมาด้วย มาเลยลูกเต้า ลูกศิษย์ลูกหาลูกหลาน มาประกอบพิธี ขอขมากรรมแล้ว หากรับทราบแล้วหากเมตตายกโทษอโหสิกรรม ก็ได้โปรดเสด็จมาด้วยเถิดอ้าว แม่เอ๋ย อ่ะ เอาไปให้ท่านได้ สูบดมหน่อย อ้าว พระแม่เจ้าไม่มา
อยู่ในศีลไม่ลงค่ะ
อะไรนะ
อยู่ในศีลไม่ได้ลงค่ะ
คุณแม่อยู่ในศีลค่ะ พระแม่ไม่ลงค่ะ
ไม่ลงค่ะ
แม่ไม่ลง นี่ยังไม่ได้ลาศีลเหรอ
ยังค่ะ
อ่า พระแม่ไม่ยอมลงเพราะว่าเธออยู่ในศีล
ศีลแปดค่ะ
อะไรนะ
ศีลแปดค่ะ
ศีลแปดแม่เลยไม่ลงเพราะแม่ศีลยังไม่ถึง
ไม่
ใช่ป่ะ
ไม่ใช่ ท่านบอกว่า พระพุทธเจ้าสูงกว่าท่าน
พระพุทธเจ้า
ค่ะ
อยู่กับพระแม่
ไม่จะสูงกว่าท่านท่าน
เออ คือพระพุทธเจ้าสูงกว่าพระแม่ค่ะ
เขาเข้าใจไงแต่ว่าเพื่อให้พระแม่ รับทราบแล้วก็พิธีนี้เขาจะได้สบายใจว่าเขาขอขมาแล้วสำลิดผลสำเร็จอาขอพระแม่เสด็จมาเหอะ ขอให้ได้เป็นกำลังใจเขาไม่ติดค้างคาในจิตใจ ว่าจะทำพิธีขอขมากรรมแสดงตัวแสดงตนชั่วครั้งชั่วคราวบอกกล่าวกันเพื่อจะได้ไปปฏิบัติได้ราบรื่นสบายอกสบายใจขอเชิญพระแม่เจ้าเสด็จมาด้วยเถิด ร่างจะได้บำเพ็ญ ปฏิบัติธรรมด้วยความสบายใจจะได้เกิดความก้าวหน้า พระแม่แค่ เสด็จมาบอกว่ารับทราบรับ การขอขมาแล้วยกโทษแล้วก็จะได้จบกันนะ
ถ้ามันไม่เย็นไม่เย็นเท่าไหร่เนี่ยต้องต้องต้องแอร์ตัวนี้ยาว แต่มันเป็นช่วงที่ว่าแทบจะไม่ได้ ช่วงนี้แทบจะไม่ไม่ได้ใช้แล้ว
อ้าวเชิญ
ของมันเป็น
พระแม่มาแล้วบอกกล่าวเล็กน้อย อ่าพ่อแม่มาแล้ว เพื่อให้ร่างนี้จะได้สบายใจจะได้ปฏิบัติธรรมด้วยความก้าวหน้าด้วยความสบายใจพระแม่มาเปล่งวาจา เล็กน้อยว่ารับทราบแล้ว บอกชื่อบอก บอกพระนามด้วยพระแม่เจ้า
นมัสการพระคุณเจ้า
ชื่อ
นมัสการพระคุณเจ้า
สาธุโมทนาด้วยเพื่อให้ ผู้บำเพ็ญเพียร จะได้สบายใจไม่งั้นค้างคาใจ เดินหน้าในการปฏิบัติไม่ก้าวหน้า
ข้าพระแม่อุมายกโทษให้
พระแม่อุมายกโทษให้
พระแม่อุมายกโทษให้แล้วอาสาธุโมทนาด้วย พระแม่กาลีเสด็จมาด้วย พระแม่กาลีเสด็จมาแล้ว เขาตั้งใจประพฤติปฏิบัติธรรมแล้วขอขมา ขอขมากรรมพระแม่กาลีแล้ว พระแม่กาลีรับทราบหรือยัง ยกโทษแล้วใช่ไหมอ้าวสาธุโมทนาด้วยขอพระแม่จงเจริญ สาธุ ขออัญเชิญ พระโพธิสัตว์เจ้ากวนอิม เสด็จมาทีเดียวเลยท่านจะได้ โปรดสัตว์ด้วยร่างนี้จะได้ตั้งใจปฏิบัติด้วยสบายใจและไม่มีค้างคากับสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วขออัญเชิญ พระแม่ เจ้าอาวโลกิเตศวรกวนอิมเสด็จมาด้วยเถิด อ้าว ขออัญเชิญพระแม่ด้วยอ้าว พระแม่กวนอิมเสด็จมาแล้ว ร่างขอทำพิธีขอถวายบายสีขมากรรมทั้งหลายที่ได้เคยประมาทพลาดพลั้งผิดพลาดไปพระแม่รับทราบแล้วหรือยัง พระแม่รับทราบแล้วใช่ไหม
แกปกติแกจะใช้ตลาดไงแต่ว่า
อ่ะอ่ะไอ้นี่ไอ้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 ชวนมาดีวะ ไอ้ยกไปถวายพระแม่หน่อยเด้พระแม่ เขาขอขมากรรมแล้วอ่าพระแม่รับแล้วใช่ไหม พระแม่
ก็ น่าจะเป็น
พระแม่เมตตาร่างนี้แล้วใช่ไหมอ้าวสาธุ พระแม่จงเจริญอ่า ไม่รบกวนพระแม่แล้วเขาจะได้ไปปฏิบัติธรรม อ่าแล้วมา เขาจะได้ปฏิบัติธรรมแบบสบายใจไม่มีเวรมีกรรมอะไรแล้วอ่าพระแม่อวยพรทุกคนด้วย อ้าวพระแม่อวยพรด้วยอ้าว
แล้วคิดดีทำดีชีวิตดีเกษมดีนะ
สาธุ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 
สาธุสาธุสาธุพระแม่จงเจริญ อ่าเรียบร้อย เธอเอาใบสีไปนั่นอันหนึ่งให้ให้ให้เขาเอาไป
ให้เขาไปครับ
ถือไปแล้วนี่ก็ไปไว้โต๊ะพระแม่ อะไรวะอันนี้แหละ อันนี้นี่ให้เขาเอาไปไว้เอง
นี่เหมือนกันให้เขาไปไว้เอง
เออเออ
อ่ะนี่ครับ
เรียบร้อย